สวัสดีทุกๆคนนี่คือ Thai-Lao-Japan TV ครับ ครั้งนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับ Visit Japan Web ซึ่งจำเป็นเมื่อเข้าประเทศญี่ปุ่นครับ ไม่นานมานี้ นักท่องเที่ยวจะได้รับบัตรตรวจคนเข้าเมือง และแบบฟอร์มศุลกากรในเครื่องบินและกรอกให้ครบถ้วนครับ ปัจจุบันแทนที่จะกรอกแบบฟอร์ม นักท่องเที่ยวสามารถกรอกบนเว็บไซต์ Visit Japan Web ก่อนเดินทางออกจากประเทศไทยได้ครับ เราขอแนะนำวิธีนี้เพราะง่ายกว่ากรอกแบบฟอร์มครับ ครั้งนี้เราจะอธิบายวิธีการป้อนข้อมูลในขณะที่ใช้เว็บไซต์จริงนะครับ นี่คือ Visit Japan Web ครับ ค้นหาบนเว็บ Visit Japan Web หรือใส่ address นะครับ จะรวมลิงก์ไว้ในส่วนสรุปด้วยครับ เว็บไซต์นี้สามารถใช้ได้ในญี่ปุ่น อังกฤษ จีน ไต้หวัน และเกาหลี แต่ไทยไม่มีนะ ครั้งนี้จะอธิบายใช้หน้าจอภาษาอังกฤษครับ เมื่อใช้งานครั้งแรกให้เริ่มต้นด้วยลงทะเบียนผู้ใช้ครับ คลิก Use Now ครับ ถ้ามี User ไอ ดี ให้ใช้เพื่อเข้าสู่ระบบครับ ถ้ายังไม่มีคลิก Sign up for new account ครับ โปรดตรวจสอบเงื่อนไขการใช้งานก่อนลงทะเบียนครับ รัฐบาลญี่ปุ่นล่าสุดไม่รับผิดชอบ ถึงแม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะทำผิดพลาดร้ายแรง ผู้ใช้ก็ต้องรับผิดชอบครับ นี่เป็นกฎที่ไม่ธรรมดาแต่ต้องยอมรับกฎเหล่านี้ จึงจะใช้งานเว็บไซต์นี้ได้ครับ หวังว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะแพ้การเลือกตั้งในเร็วๆนี้ และสร้างรัฐบาลที่รองรับพลเมืองญี่ปุ่น ชาวต่างชาติ ที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น และชาวต่างชาติที่มาเที่ยวญี่ปุ่นครับ ใส่เช็คแล้วกด next ครับ ป้อนที่อยู่อีเมล และรหัสผ่านของคุณครับ รหัสผ่านจะต้องผสมระหว่างตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ และตัวพิมพ์เล็ก และสัญลักษณ์ครับ หลังจากป้อนข้อมูลแล้ว จะมีรูปภาพปรากฏขึ้นให้ปฏิบัติตามคำแนะนำครับ หลังจากนั้นจะได้รับ โอ ที พี ไปที่อยู่อีเมล กรอก โอ ที พี เพื่อลงทะเบียนผู้ใช้ให้เสร็จสิ้นนะครับ จะกลับสู่หน้าจอเข้าสู่ระบบครับ เข้าสู่ระบบโดยใช้ที่อยู่อีเมล และรหัสผ่านที่คุณลงทะเบียนไว้ครับ จากนั้นลงทะเบียน Your Detail ครับ ขั้นแรกยืนยันว่าคุณมีหนังสือเดินทางญี่ปุ่นหรือเปล่า ถ้าคุณมีให้เลือก Yes ถ้าคุณไม่มีให้เลือก No ครับ คราวนี้เลือก No ครับ ถัดไปคือคุณอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นหรือเปล่า และคุณมี คิว อาร์ Code ปลอดภาษีหรือเปล่า ถ้าเดินทางไปญี่ปุ่นให้เลือก No สำหรับทั้งสองอย่างครับ กรอกรายละเอียดของคุณครับ วิธีมีสองชนิดครับ วิธีหนึ่งคือการส่งภาพโดยใช้กล้อง ถ้าทำบนสมาร์ทโฟนของคุณมันง่ายมากครับ แต่ไม่มีกล้องก็ทำไม่ได้ จะต้องป้อนข้อมูลครับ คราวนี้เราจะใช้วิธีการป้อนข้อมูลครับ กรอกหมายเลขหนังสือเดินทางชื่อสัญชาติ วันเดือนปีเกิดและอื่นๆครับ ป้อนทุกอย่างตามที่ต้องการในหนังสือเดินทางของคุณนะครับ จากนั้นป้อนแผนการเดินทางของคุณครับ เลือก Register Plan Entry Return ครับ คลิกที่บัตรตรวจคนเข้าเมืองสำหรับชาวต่างชาติครับ ที่นี่ให้กรอกเดือนและวันที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่น ชื่อสายการบินและหมายเลขเที่ยวบินครับ ต่อไปเป็นข้อมูลการติดต่อในประเทศญี่ปุ่นครับ สิ่งที่ต้องทำที่นี่คือป้อนข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมที่คุณจะเข้าพักครับ กรอกที่อยู่โรงแรมและหมายเลขโทรศัพท์ครับ ถ้าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของญี่ปุ่น หรือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือไทยในญี่ปุ่นได้ ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือนั้นครับ สุดท้ายยืนยันเนื้อหาครับ ตอนนี้คุณได้กรอกบัตรตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นแบบฟอร์มใบศุลกากร ป้อนสิ่งนี้ และคุณทำเสร็จแล้วครับ ป้อนข้อมูลนี้เพื่อใช้ประตูอัตโนมัติ ไม่มีปัญหาหากคุณผ่านประตูที่มีเจ้าหน้าที่ควบคุม โดยไม่ได้ป้อนข้อมูลครับ พิธีการศุลกากรไม่ใช่เรื่องยากครับ โดยพื้นฐานแล้ว เราตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้นำสิ่งของที่ห้ามนำเข้ามาในญี่ปุ่นครับ แน่นอนว่าถ้าคุณมีสิ่งที่จำเป็นต้องประกาศก็ควรประกาศอย่างตรงไปตรงมาครับ แถลงการนี้มี สิบสี่ หน้าครับ โดยทั่วไปคุณสามารถเลือก No ได้แต่ถ้าคุณมีสัมภาระใดๆ ที่ต้องจัดส่งแยกกันโปรดแน่ใจว่าได้สำแดงอย่างถูกต้องครับ หลังจากกรอกข้อมูลครบแล้วจะมีหน้ายืนยันให้ตรวจสอบและลงทะเบียนครับ หลังจากเข้าไปแล้วจะมี คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นครับ มาบันทึกสิ่งนี้กันนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่มีจอเป็นภาษาไทยจึงอาจไม่ง่ายนะ แต่กรุณาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเข้าสู่มัน ถ้าไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างโปรดถามในความคิดเห็นนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ